สวัสดีครับพี่น้องครับ ที่ขึ้นมาครับเพราะว่ามายืนยันว่า สหายทิว เป็นเพื่อนรักของผม ถามว่ารู้จักกันตอนไหน รู้จักกันในคุก เหตุการณ์หกตุลา มาเจอกันครั้งที่สอง เจอกันที่ รอยต่อเขมรไทยลาว นี่เขาเรียกว่าเขตสามเหลี่ยมมรกต สหายทิวเขาเป็นนักรบที่เก่งมากตบมือให้สหายผมด้วย ส่วนผมเนี่ยไม่ได้ยิงใครหรอกไข้ตลอดปี นะครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ให้กำลังใจพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องทางภาคอีสาน เกิดมาในช่วงชีวิตนี้ ไม่คาดไม่ฝันว่าจะได้เป็นคนไทยอพยพ พี่น้องอพยพนี่เป็นแสนเลยนะครับ ตัวเลขทางการของท่านผู้ว่าราชการรวมกันแล้วนี่ประมาณแสนห้า เป็นภาพที่อเนจอนาถมาก และขณะเดียวกัน พี่น้องญาติผมเอง จากเดชอุดม ก็อพยพไปอยู่ที่ อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ถามว่าทำไมต้องไปยโสธร ก็ทหารบอกว่ายโสธรน่ะ ปืนใหญ่ของ กัมพูชา ยิงตกถึงอำเภอมหาชนะชัยและขอวัง พูดแล้วอย่าไปล้อเล่นนะครับ ผมเพิ่งทราบว่าฮุนเซนเนี่ยมันบ้าจริงๆบ้าแบบไม่ โรงพยาบาล ศรีธัญญาไม่กล้ารับนะ ไม่มีที่ไหนในโลกหรอกครับ เอาปืนใหญ่ จริงๆมันเจตนา เจตนายิงที่เซเว่นอีเลฟเว่น เจตนายิงที่ปั๊มน้ำมัน เจตนา ยิงที่โรงพยาบาล เจตนายิงใส่บ้านเรือนราษฎร แล้วมันก็ตอบหน้าตาเฉยมันบอกว่า ปืนมันไม่มีศูนย์เล็ง พูดเป็นลิเกไปได้ครับ ตั้งแต่ปืนแก๊ปราคา สองหมื่น บาทมันก็ยังมีศูนย์หน้าศูนย์หลัง และปืน บี ยี่สิบเอ็ด ราคากระบอกละ สองร้อยล้านทำไมมันจะยิงไม่แม่น แต่มันปากหมาจริงๆครับ สมแล้วที่มันเป็นเพื่อนกับทักษิณ ไหนๆก็พูดทั้งทีพี่น้องครับ เหตุการณ์ที่ประชาชนตาย ทหารตายตำรวจตายข้าราชการตาย ทั้งฝั่งเขมรและฝั่งไทย มันเกิดจากคนบ้าสองตัว ตัวหนึ่งชื่อฮุนเซนอีกตัวชื่อทักษิณ เร็วมาก ย่านเปรตมาเกิด พี่น้องครับ แต่ก็จะขอชื่นชมยอมรับความเป็นจริงนะว่า ผมในฐานะเป็นสหายคอมมิวนิสต์ ผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่า ทหารไทยตำรวจไทย จะรบเก่งเท่ากับวันนี้ เอาตบมือให้สาวๆที่ขับ เอฟ สิบหก และขับเจฟฟินด้วยครับ เธอกดปุ่มแม่นมาก ตรงเป้า ไม่มีหวาดเสียวเลย ก็ต้องยอมรับนะครับ และจริงๆผมอยากจะให้ ให้น้องตั้มเนี่ย ไปขอค่าโฆษณากับบริษัทในสวีเดนหน่อยนะ เครื่องบินจิปเฟนนะ มัน ตอนที่ทหารไทยไปซื้อเครื่องบินจิปเฟน ผมคนหนึ่งตอนนั้นเป็นสสสวอยู่ ผมไม่เห็นด้วย ผมบอกว่าสวีเดนไม่เคยรบทัพจับศึก แล้วจะไปซื้อเครื่องบินรบทำไม แต่มาวันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า เครื่องบินจิปเป็น แผงฤทธิ์ที่ประเทศไทยเอาตบมือให้ทหารไทยด้วยตาถึงจริงๆ สุดยอด เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไป ทหารไทยจะซื้ออะไรจะผลิตอะไรเชิญตามสะดวก พี่น้องประชาชนอนุญาต ไม่ต้องถามนายก หลายคนข้องใจถามว่าสมบูรณ์ ทำไมรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง ทำไมรัฐบาลทักษิณ มันจึงไม่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ทั้งๆที่ประเทศไทยน่ะ นายพลมีเยอะแยะ ตั้งนายพลคนไหนก็เป็นได้ แล้วถามว่า ถามว่าทำไมเขาจึงไม่ตั้ง ผมในฐานะที่เป็นนักการเมืองเก่าไปสืบไปสอบผมเคยเป็นกรรมการทหารด้วยนะ ของวุฒิสภา ปรากฏว่าพี่น้องครับ ในประเทศเขมรเขาก็แตกเป็นก๊กเป็นเหล่า คนที่กุมอำนาจทหารน่ะคือลูกชายเตียบัน คือเตียซาเฮ ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับไทยเกี่ยวครับ พี่น้องสังเกตไหม เวลาในหลวงพระราชินีเราเสด็จปูตาน คนที่มาต้อนรับก็คือ ในหลวงของปูตานใช่ไหม เขาถือว่า ต้องศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน ถ้านายกไทย ไปประเทศจีน นายกรัฐมนตรีจีนรัฐมนตรีจีน จะต้องมารับนายกไทยใช่ไหม เขาว่าสิทธิเท่าเทียมกัน ถ้ารัฐมนตรีกลาโหมไทย ไปเขมร เขมรมันก็ต้องส่งรัฐมนตรีกลาโหมเขมรมาต้อนรับใช่ไหม แต่ปรากฏว่าฮุนเซนกับเตียบันเขาไม่ถูกกัน ไม่กินเส้นกัน เพราะอะไร เพราะฮุนเซนมันรู้ว่าไอ้คนอย่างเตียบันนี่เชื่อไม่ได้ เพราะเตียบันสายเลือดเป็นคนไทย พูดไทย ลูกเตียบันปัจจุบันเป็นผู้บัญชาการทหารเขาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม เป็นรัฐมนตรีกลาโหมและก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วย เอาตีต่าง ถ้าวันใดวันหนึ่ง ถ้าวันใดวันหนึ่ง ถ้ารัฐบาลไทย ส่งรัฐมนตรีกลาโหม ไปเจรจากับเขมรเขมรก็ต้องส่งลูกชายเตียบันมาเจรจาใช่ไหม เพราะฉะนั้นฮุนเซนมันเลยบอกว่าไอ้ทักษิณ มึงอย่าไปตั้งรัฐมนตรีกลาโหมนะ เพราะกูไม่ไว้วางใจไอ้ลูกเตียบัน สว่างหรือยัง เพราะฉะนั้นไอ้เตียบันไม่ใช่เตียบันไอ้ทักษิณ ฮุนเซน มันเป็นคนคนเดียวกัน มันจ้องปล้นสมบัติประเทศไทยแล้วไปแบ่งกันสองคน อ้าวน้องว่าหมดเวลาแล้ว ก็ให้กำลังใจนะครับที่กำลังเดินทางมาก็ปลอดภัยสวัสดีครับ